ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน นายชยัน สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อสมทบทุนก่อสร้าง ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากจนในจังหวัดนครสวรรค์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระเทพปริยัติเมธี รองอธิการบดีวิทยาเขตนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ อาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์มีครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านที่อยู่อาศัยจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน โดยเป็นครัวเรือนที่ต้องการดำเนินการก่อสร้าง และซ่อมแซมบ้าน ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน สามร้อยห้า ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีครัวเรือนยากจนที่ต้องได้รับการสนับสนุนอีกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน จังหวัดนครสวรรค์จึงได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากจนในจังหวัดนครสวรรค์ขึ้น โดยให้ทุกภาคส่วนสามารถสมทบทุนผ้าป่ามหากุศล ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุน เป็นเงินจำนวน สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์จะได้นำเงินดังกล่าวไปดำเนินการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านให้แล้วเสร็จ และจะมีการส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากจนในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้ได้มีที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงมั่นคงและปลอดภัย พื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากที่โรงเรียนบ้านวาเล่เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนชายขอบที่มีพื้นที่ตั้งอยู่หมู่บ้านชายแดนโดยมีแม่น้ำเมยกั้นระหว่างประเทศไทยและเมียนมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คนและบุคลากร สิบเก้า คน โดยร้านกาแฟเวลล่าคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบ้านวาเล่ห่างจากตัวอำเภอพบพระระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร นางอมรรัตน์พรหมขัดแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาเล่กล่าวว่าโครงการพัฒนาทักษะอาชีพร้านกาแฟเวลล่าคาเฟ่ศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมอาชีพเป็นร้านกาแฟที่อยู่สุดเขตชายแดนประเทศไทยมีเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายและกำลังจับมือกับโรงเรียนพื้นที่ข้างเคียงผู้ปกครองและคนในชุมชนให้นำขนมและเบเกอรี่มาวางขายได้ ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาเป็นวิชาเพิ่มเติมมีตารางสอนทุกสัปดาห์และมีการให้เด็กลงมือปฏิบัติการขายการคิดเงินการทำเมนูเครื่องดื่มการรับออเดอร์และการดูแลร้านทุกวันวันละสองคนเพิ่มคุณภาพให้แก่ผู้เรียนส่งเสริมทักษะในการประกอบอาชีพให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีรายได้ระหว่างเรียนและแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวมีความรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพร้านกาแฟและสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต โดยทางโรงเรียนได้คิดแนวทางการต่อยอดนวัตกรรมมีการสร้างแบรนด์ของโรงเรียนเองภายใต้ชื่อแบรนด์เวลล่าคาเฟ่เป็นการพัฒนาสูตรเครื่องดื่มที่คิดค้นเองให้มีความหลากหลายเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยมีรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์รวมไปถึงมีการสร้าง channel ใน YouTube เพื่อสามารถให้บุคคลทุกเพศทุกวัยได้เข้าถึงง่ายขึ้น
ก็คือร้านเวล่าคาเฟ่อย่างที่บอกไว้ค่ะเป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กๆเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เด็กๆปีนี้ก็หลักสูตรได้จัดเข้าในวิชาเพิ่มเติมนะคะของม สาม เป็นเรื่องของวิชาส่งเสริมอาชีพนะคะก็คือชั้นม สาม จะมีคาบเรียนนะคะในตารางสอนก็ อย่างนี้ค่ะก็คือทุกวันก็เรียนรู้อยู่แล้วแล้วก็ให้ลงมาวันละสองคน นะคะเด็กสองคนแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งมาแล้วก็จะมีผู้ฝึกสอนนะคะสามท่านนะคะครูพิมพ์ครูเจแล้วก็คุณครูหวีนะคะจะคอยฝึกสอนเด็กๆแต่ค่าช่วงขายนี่คือเด็กก็จะขายเป็นประจำค่ะแต่เมนูไหนที่ยังเรียนยังเรียนไม่ถึงหรืออันนี้ก็จะคุณครูก็จะลงมาช่วยดูหลังจากที่เด็กได้ทำเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะให้กับลูกค้าลูกค้าให้เงินเรียบร้อยเด็กก็จะมาคิดกับเครื่องระบบคิดเงินอัตโนมัติตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำคิดกดเมนูอะไรทอนเงินเรียบร้อยปั๊บอ่าก็ข้อมูลก็จะส่งไปที่แอปพลิเคชัน ของผอ.แล้วก็ของคุณครูผู้รับผิดชอบเราสามารถเช็คได้เลยว่าวันนี้เด็กทานน้ำอะไรหรือว่ามีคนภายนอกที่มาซื้อมีน้ำอะไรบ้างนะคะนะคะขายได้กี่บาทแล้วก็ มีกาแฟขายได้กี่แก้วโซดาขายได้กี่แก้วเนี่ยค่ะค่ะก็เชิญชวนทุกท่านมาทานกาแฟร้านเวล่าคาเฟ่นะคะเป็นกาแฟของศูนย์ส่งเสริมอาชีพของโรงเรียนบ้านวาเล่นะคะทำโดยนักเรียนนะคะก็มาให้กำลังใจเด็กๆได้ ร้านนะคะข้ามาจากตัวอำเภอพบพระค่ะตรงมาเลยนะคะก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะคะร้านอยู่หน้าโรงเรียนบ้านวาเล่เห็นชัดเลยค่ะ
ที่สวนเกษตรลุงหุย ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นางโสรดาเลิศอาภาจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ นายปรมัตถ์พลเยี่ยมพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร และนายนิกรภากรนิพัฒน์ ประธานหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าเยี่ยมชมสวนเกษตรลุงหุย ซึ่งเป็นสวนทุเรียนสวนแรกที่มีการนำทุเรียนมาปลูกในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยมีนายสุภชัยศรีงามเจ้าของสวนเกษตรลุงหุยให้การต้อนรับ โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าสวนเกษตรลุงหุยปลูกทุเรียนได้ผลดี มีรสชาติอร่อยไม่แพ้กับทุเรียนชื่อดังที่อื่น ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร จึงอยากให้เกษตรกรได้มีการวางแผนในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทั้งการพัฒนาแพ็กเกจ กระบวนการส่งหรือสั่งจอง การทดลองปลูกนอกฤดูกาล และให้ทางพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมหาแนวทางในการยกระดับคุณภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับสวนเกษตรลุงหุยแห่งนี้ได้ทำการปลูกผลไม้ ประกอบด้วยทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง กระท้อน มะไฟ และมะยงชิด บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ อยู่ห่างจากตัวเมืองบนถนนสายกำแพงเพชรพิจิตร สาม กิโลเมตร จากกรณีประกาศของกรมควบคุมมลพิษเรื่องของเตาเผาศพปล่อยควันสร้างมลพิษ พระสมุห์บุญเกิดฐานุตโร เจ้าอาวาสวัดบางม่วง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี กล่าวว่าเตาเผาศพเมรุบางวัดอาจจะไม่มีความพร้อมที่จะทำตามประกาศในเรื่องของการควบคุมมลพิษ เนื่องจากบางวัดยังคงใช้เตาเผาแบบเก่า ซึ่งเป็นเตาเผาโดยใช้ถ่าน ปัจจุบันวัดที่มีความพร้อมจะทำตามประกาศแต่ก็ควรจะศึกษาก่อนที่จะออกกฎ บางวัดเป็นวัดที่หาปัจจัยได้ยากไม่ค่อยมีปัจจัยที่จะมาสร้างเตาเผาแบบใหม่ และเมื่อใช้ถ่านในการเผาจึงทำให้เกิดควัน ปัจจุบันเตาเผาศพมีสามแบบ คือแบบเก่า ซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ เตาไฟฟ้าและเตาใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันในการเผาไหม้ และใช้ไฟฟ้าเป็นตัวจุดระเบิด ในส่วนของเตาไฟฟ้ามีการปล่อยควันตามปกติเพียงแต่เตาเผาของวัดในปัจจุบันจะมีระบบเผาควันซึ่งจะทำให้ปริมาณการปล่อยควันออกมาน้อย แต่ก็ยังคงมีควันอยู่แต่ไม่มากเหมือนแต่ก่อน ส่วนเตาที่ใช้น้ำมันก็มีควันเช่นกัน แต่ก็มีระบบเผาควันก่อนจะปล่อยควันออกไปทางปล่องเตา ก่อนที่จะทำการสร้างระบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจวัดปริมาณการปล่อยควัน และมีค่าใช้จ่ายในการสร้างที่สูง หากว่ามีการบังคับใช้ประกาศ จะส่งผลกระทบต่อวัดที่มีเตาเผาศพแบบเก่า หรือว่าเตาเผาถ่านได้ ทั้งนี้ในปัจจุบันเตาเผาศพที่มีอยู่ ก็มีการทำตามประกาศค่อนข้างหลายวัด และวัดต่างๆในจังหวัดนนทบุรีก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้เตาระบบนี้แล้ว
คือถามว่าความพร้อมมีไหม พร้อมทุกวัดแหละแต่ว่าบางวัดเนี่ยคุณต้องศึกษาก่อนที่จะออกกฎออกอะไรเนี่ยมันต้องดูว่าเตาเนี่ยเขาทำยังไงดั้งเดิมมายังไง คือออกกฎเนี่ยใครก็ออกได้ออกปุ๊บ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 แต่ว่าคุณต้องดูวัดแต่ละวัดมันไม่เหมือนกัน บางวัดเนี่ย เป็นวัดที่หาปัจจัยยากปัจจัยไม่ค่อยมีเขาก็ต้องใช้เตาถ่านดั้งเดิมใช้ฟืนใช้ถ่านมันก็มีฟัน ใช่ไหม
ครับ
ถ้ากรณีจะไม่ให้มีฟันต้องต้มหรือฝังเท่านั้นแหละ ถึงจะไม่มีฟัน ขึ้นชื่อว่าเผามันต้องมีฟันยังไงก็มีฟันแต่ว่าการจะออกกฎออกอะไรคุณต้องมาทำประชาวิจารณ์แล้วลงมาอยู่คุกคีกับพื้นที่กับวัด
ครับ
ก่อนจะออกเขียนนั้นมันเขียนง่ายแต่ว่าทำเนี่ยมันทำยาก ใช่ไหม
ครับ
คุณต้องลงมาดูแล้วเผาวันเป็นสิบศพ มันร้อนแล้วศึกษาเรื่องเตาเนี่ยก่อนที่ฟันมันจะออกเนี่ยเขามีเตาเผาศพชั้นล่างแล้วมีหัวเผาฟันเผาความร้อนเพื่อให้มันฟันมันน้อยลง
ปัจปัจจุบันเนี่ยครับหลวงพ่อครับเอ่อเตาเผาศพตรงเนี้ยครับมันมีมีกี่แบบครับหลวงพ่อ
มีกี่แบบตอนนี้เหลือสามที่เข้าๆนะ
ครับ
เอ่อมีน้ำมัน
ครับ
มีแก๊ส มีไฟฟ้า แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าควบคุมหมดเขาเรียกตัว
ครับ
spark ไฟ ตัว spark ไฟ
การเผาแบบไฟฟ้าเนี่ยครับหลวงพ่อเอ่อควัน
ไฟฟ้าหลวงพ่อไม่ค่อยถนัดนะ
ควันควันจะเยอะไหมครับหลวงพ่อ
เอ่อทุกอย่างมีฟันหมดขึ้นชื่อว่าเผา แต่ว่าตอนนี้แต่ละเตาเนี่ยน้อยมาก ที่จะมีฟันนะน้อยมากแม้จะกลิ่นยังแทบไม่มีบอกเลย
ครับ
บอกเลยว่ากลิ่นแทบจะไม่มี
จะ
กระทรวงทรัพยากรคุณเอาเวลาที่ตรงนี้ ไปไปดูพวกระบบรถยนต์ระบบโรงงานระบบอะไรดีฝ่าเพราะว่าเมนเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันเป็นเดือนเดือนปีปีนานๆจะมีศพสักทีมันจะมีช่วงนี้ก็คือช่วงโควิดแป๊บเดียว
ครับ
นะไปรบกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมเอออย่ามารบกับวัดเลยคุณโยมฝากนิดนึง มันเป็นหน้าที่ของวัดนายป่าช้ามันต้องเผาศพมาผีมาวัดมันยังไม่เผาได้ไงถ้าเผาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีเรามีนโยบายโดยส่วนตัวอาตมานะไม่เกี่ยวกับคณะสงฆ์ที่ไหนนะถ้าเผาไม่ได้อาตมาเดี๋ยวจะเอาไปให้หน้ากระทรวง ใส่รถไปให้หน้ากระทรวงเลย แล้วให้คุณลองทำดู
ไม่มีความ
ใช่ขยะมูลฝอยแล้วเอาเวลาไปทำตรงนั้นดีฟ้า
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน นายกิติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทพร้อมด้วยนายการกฤษคันธชัยเลขาธิการพรรคและคณะลงพื้นที่ไปยังบ้านโคกก่องอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเพื่อพบปะกับประชาชนและนำเสนอนโยบายของพรรคโดยมีประชาชนบ้านโคกก่องทำบายศรีสู่ขวัญต้อนรับตามประเพณี จากนั้นคณะได้เข้าสักการะศาลหลักเมืองสกลนครและวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนายกิติภูมิกล่าวกับประชาชนว่ามีความรู้สึกยินดีที่เห็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองถึงแม้ว่าพรรคไทยสมาร์ทจะเป็นพรรคใหม่แต่ก็มีนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนหลังประสบปัญหาวิกฤตต่างๆโดยทางพรรคจะเดินทางไปทุกภาคเพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนทั่วประเทศและพร้อมที่จะหาทางแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องของโควิดและน้ำมันแพง โดยพรรคไทยสมาร์ทจะหาทางช่วยเหลือด้วยนโยบายของพรรคที่จะนำเทคโนโลยีระดับโลกมาช่วยเหลือและวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือต้องการช่วยเหลือประชาชนให้ปลดหนี้แก้จนมีรายได้ซึ่งขอให้ประชาชนได้มั่นใจว่าพรรคไทยสมาร์ทจะดูแลเอาใจใส่เป็นที่พึ่งของประชาชนโดยจะสร้างรากฐานให้ประชาชนมีรายได้ด้วยความสามารถเพื่อนำไปสู่การปลดหนี้ และในวันเดียวกันพรรคไทยสมาร์ทก็ยังได้ลงพื้นที่ไปยังศูนย์บริการคนพิการชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนครด้วย นายวัลลภ วุฒาพานิชนายด่านศุลกากรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ติดตามดูความเรียบร้อยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยที่มีความประสงค์เดินทางเข้าและออกระหว่างด่านพรมแดนสุไหงโกลกกับด่านพรมแดนเมืองรันตุปัญญังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีกลุ่มบุคคลเดินทางเข้าออกระหว่างด่านพรมแดนจำนวนไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์และอาทิตย์ โดยนายวลภ วุฒาพานิชนายด่านศุลกากรสุไหงโกลกเผยว่าตนได้รับการประสานความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ศุลกากรประเทศมาเลเซียในเรื่องของกัญชาที่ทางประเทศไทยใช้นโยบายกัญชาเสรี แต่หากว่ามีการนำติดตัวเข้าไปในประเทศมาเลเซียโดยที่ไม่ตั้งใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อศุลกากรประเทศมาเลเซียเข้มงวดตรวจค้นสัมภาระต่างๆ แล้วพบว่ามีกัญชาติดตัวเข้าไปในประเทศ จะถือว่ามีความผิดกฎหมายและมีโทษหนัก จึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ทราบกันอย่างทั่วถึง พร้อมกับจะนำมาติดตั้งบริเวณด่านพรมแดนสุไหงโกลกในเร็ววันนี้
ทางด่านศุลกรนะครับได้ประสานงานกับทาง ศุลกรมาเลเซียนะครับทางมาเลเซียก็แจ้งมาว่าว่าทางมาเลเซียเนี่ยถือว่ากัญชายังเป็นยาเสพติดดังนั้นทางด่านศุลกรก็จะขอประชาสัมพันธ์หน้าสำหรับคนไทยนะครับ ที่จะเดินทางไปมาเลเซีย นะครับต้องห้ามนำเอากัญชาออกไปนะครับ ส่วนทางด่านเนี่ยก็จะทำป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเตือนคนไทยทุกท่านนะครับที่จะเดินทางออกไปนอกประเทศที่จะไปมาเลเซียนะครับว่าห้ามนำกัญชาส่วนประกอบสิ่งต่างๆของพืชที่เป็นกัญชาออกไปนะครับเพราะทางมาเลเซียเข้มงวดมากครับตอนนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน จากการใช้รถใช้ถนนสายเอเชีย สี่หนึ่ง จุดหน้าตลาดผลไม้มรกต อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ว่ามีการจับจองพื้นที่เกาะกลางถนน เพื่อซื้อขายผลไม้กันอย่างคึกคัก จนทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด และเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วบ่อยครั้ง ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ตามจุดที่ได้รับแจ้ง พบมีกลุ่มพ่อค้าทุเรียนกำลังลุมล้อมแย่งรถยนต์ที่บรรทุกทุเรียนของชาวสวนโดยชาวบ้านรายหนึ่งให้ข้อมูลว่า พื้นที่บริเวณนี้จะมีพ่อค้าขึ้นไปแย่งกันดักซื้อทุเรียนบนเกาะกลางถนน จนกลายเป็นภาพที่ชินตาของผู้คนที่นี่ อีกทั้งยังมีการใช้รถจักรยานยนต์ วิ่งไล่ตามรถยนต์ที่บรรทุกทุเรียนของชาวสวน เพื่อทำการซื้อขายกันบนถนน ทั้งที่มีสถานที่ซื้อขายที่ปลอดภัย ด้านของพ่อค้าทุเรียนรายหนึ่ง บอกว่าการซื้อขายทุเรียนในปัจจุบันมีคู่แข่ง หากไม่ขึ้นไปดักรถบรรทุกทุเรียนบนถนนก็จะไม่สามารถซื้อทุเรียนได้ทัน ซึ่งก็อยากให้มีหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาแก้ไข และให้ความสำคัญกับปัญหาเหล่านี้ สำหรับเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางสายหลักที่มีรถวิ่งผ่านไปมาจำนวนมากและมักใช้ความเร็วสูง และในช่วงเวลากลางคืน มีแสงสว่างไม่เพียงพอ ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน และยังมีรถบรรทุกทุเรียนจอดเรียงรายกันอยู่ริมถนน จนล้นออกมาในช่องทางการจราจร ทำให้ช่องทางการจราจรคับแคบลงไปอีกจึงอยากให้มีเจ้าหน้าที่ห้ามปราม หรือดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มคนที่ทำการซื้อขายในบริเวณจุดดังกล่าว
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด